ายหรือเปล่าใช่งานค่ายที่ย้ายมาจากวันที่20นะครับงานค่ายเนาะ นะครับ พวกมาจ้างเรานะครับมาจ้างเราให้ทำงานเนอะเราก็ต้องใช่ไหมเราก็ต้องดูแล เอาแล้วสองคนนั้นเขาคุยอะไรกันอีกแล้วเนี่ย เผลอไม่ได้เนี่ยสองคนเนี่ยนะครับแอบคุยกันตลอด ยังถ่ายรูปไม่ทันหรือว่ายังไงกันเดี๋ยวรอกันนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น นะครับปล่อยให้เขาคุยกันปล่อยให้เขาคุยกัน นะครับปล่อยเขาคุยกันเนาะ นะครับเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์กันไปเรื่อยๆนะฮะ รักทีมไลน์นี้จังคุณสุริพรครับทีมไลน์ก็รักทุกหน้าจอทุกๆคนนะดูแลกันนะครับดูแลกันมีอะไรก็บอกกันนะครับทีมหน้าจอขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมได้นะครับได้ครับ ได้นะครับ แอด พี่ไปนั่งข้างน้องแล้วนะคะแอดค้าดูพี่ไปนั่งข้างน้องแล้วค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของเขานะฮะผมก็ไม่สามารถที่จะ control หรือพูดอะไรได้นะครับ แอดตั้งโซฟาเอียงหรือเปล่าคะโซฟาไม่เอียงนะครับ แต่ว่าใครคนอื่นนั่งผมไปทดสอบมาแล้วโซฟานั่งสบายนะ โซฟาเท่ากันนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมนุกมันเอียงเข้าไป นะครับซูมครับซูมคุณจะซูมดูอะไรล่ะครับ <laughs> เดี๋ยวผมให้ซูมใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับช่างกล้องนะครับ ช่างกล้องซูมเข้าไปนิดนึงนะครับตอนนี้ช่างกล้องซูมดูหน้านิดนึงความหวานจะดีไหม
มีใครเคยแอบ รักเพื่อนสนิทบ้างไหมคะ?
อันนี้
ครับ
ดีใจจังเลยที่เจอพี่ปายครั้งแรก
อับดุลเลย
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้แต่งตัวเหมือนใครเนี่ย
ฮะ
แต่งตัวเหมือนใครนี่วันนี้
โอ้ยพี่มีไอดอลพี่ชอบพี่โตโน่ครับ
อ๋อ โตโน่
จริงๆFC หลายคนถามว่าทำไมถึงพันตรงนี้เจ็บมือไหม ไม่ได้เจ็บครับ
ทำไมครับ
พันคือเรา
อ๋อเหมือนโตโน่
ผมรู้สึกว่าผมพันแบบนี้เหมือนพี่โตโน่แล้ว ในวันที่ผมไปออกคอนเสิร์ตกับแกแล้วแกเล่นคอนเสิร์ตดีมาก
ครับ
พันปั๊บ คอนเสิร์ตวันนั้นเข้ามาในหัวผมเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่เรื่องดีนะ
ครับ
วันก่อนผมพันปั๊บเข้ามาในหัวปั๊บเพลงกูท่องมาเพลงพี่โตโน่เข้ามาหมดเลยกูลืมเนื้อหมดเลย
นึกว่าจะจำได้ ไม่ใช่เรื่องดี
ครับเรื่องดีเรื่องดี
ครับ เรื่องดีดีแล้ว
ไอดอลไอดอลครับ
ไอดอลมีชื่อเหมือนเขาไหม
ฮะ
เขาโตโน่คุณอะไร
ตัวเหี้ย
<laughs> ตัวเงินตัวทองเรียกเงินลูกเรียกทองเข้ามา
อันนี้คือเรียกภาษาไทยเรียกให้
ครับ
soft ลง soft ลง
มันมีความหมายความหมายดีความหมายดี
แต่ถ้าภาคอีสาน
นี่
<laughs>